สวัสดีค่ะ วันนี้พามาโฮมโปรนะคะ นี่นะขายข้างหน้า โฮมโปร มาซื้อ ต้องขายข้างหน้า โฮมโปร ซื้อของที่โฮมโปร โฮมโปรแฟชั่นไอแลนด์ มาดูหลอดไฟกันค่ะ ช่างเขาบอกว่าที่นี่ราคาจะถูกกว่า ร้านทั่วๆร้านค้าแถวในซอย เดี๋ยวเอารถก่อนค่ะ มาชมกัน78 78 บาท ดู ของเยอะ ของเยอะมาก เดี๋ยวปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรงนี้ ดูโคมไฟ เครื่องใช้ในบ้าน กล่องเก็บของ คนเยอะ โอ้มีม็อบมีอะไรด้วย มีขายผนังห้องน้ำ อะไรก็ได้ นี่คืออะไร ดูโคมไฟแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้า ดูถ้วยสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้วยสวยงามเป็นชุด เป็นโบว์ สวยจัง ให้ดูกระทะ เป็นชุดเป็นชุด600 กว่า อ๋อมีหม้อด้วย990 1,600กระทะนี่ก็น่ากิน อันนี้เป็นชุดเหรอคะ อันนี้เป็นชุดเหรอคะหม้อกับ นี่เป็นชุดเหรอคะ
เป็นชุดเซ็ต
990 บาทเหรอ
นี่สินค้าหมดนะคะ
อ้าวเหรอ หมดทุกอย่างเลยเหรอ
ไม่ทุกอย่างค่ะรุ่นนี้หมด พอดีว่าปีใหม่มันขายดีนิดนึงอะค่ะ แล้วก็จะมีไม่หมดก็คือจะเป็นชุดอื่นมีหมดเลยค่ะยกเว้นตัวนี้ ข้างบนก็มี ข้างหน้านี้ก็มีค่ะเซ็ตข้างหน้านี้990 1,000 กว่าบาทนี้ก็มี
แล้วคุณภาพเป็นยังไง
คุณภาพเหมือนกันค่ะ ต่างที่เป็นสแตนเลสกับว่าเป็นสารเคลือบ
เหรอ กันเลส กันสี่ อันนี้แถมหม้อนี้ด้วยเหรอ เป็นสแตนเลสมันเวลาทำกันมันก็ไม่ติดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคทั้งให้ทั้งสามอย่างนี้เลยเหรอ
เป็นชุดค่ะมันเป็นโปรโมชั่น
990ใช่ไหม
ใช่อันนี้
แล้ว เรารวมแล้วไปจ่ายที่เดียวกันได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะได้หมดเลยอันนี้เป็นของโปรเลยค่ะ
เอาชุดหนึ่งแล้วกัน
ได้ผู้หญิงมีรถเข็นยังคะ
เนี่ยเรียกมานี่
ได้
เดี๋ยวพี่จะไปดูหลอด
ไฟเหรอ
ไฟหลอดไฟโคมไฟ
ผู้หญิงใช้เตาประเภทไหนอะคะเตาแก๊ส
เตาแก๊สเตาแก๊สเตาแก๊ส
เดี๋ยวได้พวกเตาแม่เหล็กไฟฟ้ามันไม่รู้นะ
อืม ใช้เตาแก๊สได้ใช่ไหม
ได้เลยค่ะ
เอาชุดนี้เลยใช่ไหมคะ
ชุดนี้เลยจริงๆแล้วอะค่ะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดู คือสินค้าตัวเนี้ย มันเป็นในนั้น มันเป็นแยกขายค่ะข้างในอ่ะ
อืม
ของหนูอะข้างในก็มีแยกขายหมดทุกตัวแต่สินค้าเนี้ยมันจะแยกขายใบหนึ่งอ่ะ750อันนี้ 550อันนี้ 390ตัวนี้89
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
บาท
ค่ะ
แต่ทั้งหมดนี้จาก2,900เหลือ990 บาท
ค่ะ
เหมือนบางทีลูกค้าเขาให้ของขวัญปีใหม่ใช่ไหมคะเขาซื้อเป็นกล่องนี้ก็จริงเขาสามารถเอาตัวนี้ไปแยกแล้วใส่กล่องอื่นได้เลยเพราะว่ามันสินค้าทีฟาวต่อให้กลับมายังไงราคาแยกขายเขาก็คือเป็นราคาที่สูงกว่าพวกนี้อยู่แล้ว
อืม อื ม ค่ะ
ใช่แต่ว่าเซ็ตพวกนี้มันไม่ได้มีขายตลอดนะคะ
อืมมันช่วงโปรโมชั่นใช่ไหม
บางครั้ง ใช่ค่ะจริงๆแล้วโปรอ่ะกองโปรก็รื้อไปแล้วแต่หนูอะยังมีบูธอยู่เราก็เอามาเสริมผลักดันการขายได้เพราะว่าโอมโป
อืม อืม สนใจอยู่ก็ดูในทีวีอืม
ก็ใช่โอมโปก็สั่งมาเอง
อืมอืมขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็สารเคลือบนะคะหนูแนะนำนิดนึงพยายามไม่ล้างตอนร้อนนะคะ
อยากได้อยู่ตั้งนานแล้ว ให้เย็นก่อน
ให้เย็นก่อนถึงจะล้างและไม่เอาน้ำแช่ด้วยคือมันจะอยู่ได้นานขึ้นแต่
อืม เอาน้ำแช่ด้วย
ไม่เอาน้ำแช่ค่ะ
อ๋อไม่ต้องแช่ให้เย็นแล้วเช็ด
ไม่ต้องรีบ ใช่
โอเค
มันจะอยู่ได้นานขึ้นแต่ก็มีอายุการใช้งานของเขาอาจจะ2
ได้ได้ค่ะ
ปี3 ปีปีหนึ่งแล้วแต่บ้านนะคะแต่สแตนเลสอยู่ยาวๆไปเลยยกเว้นว่าอย่าทำให้ด้ามจับมันไหม้ก่อนอ่า
อืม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  อืม ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ สแตนเลสนี้รับประกัน10 ปีกรณีขึ้นสนิมนะคะมันหนา
อันนี้กระทะนี่อะไรเขาเรียกอะไร
อันนี้ไทเทเนียม
อืม
non-stick ไทเทเนียมคล้ายๆ non-stick เทฟลอนทั่วไปแต่ของทีฟาค่ะเขาจะ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ เห็นโฆษณา
เด่นเรื่องสารเคลือบใช่
อืมโอเคขอบคุณค่ะ
แต่มันอาจจะไม่ได้อยู่นานเพราะว่าสารเคลือบแต่ละรุ่นมันก็อาจจะแตกต่างกันนะคะ
อืม
ใช่บางรุ่นก็อยู่ได้นานทีฟาเพราะว่าสารเคลือบก็จะหนาแต่เราดูแลรักษาดีอยู่ได้สัก2 ปีก็คุ้มแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เราไฟอยู่ด้านหลังนู้นนะคะ
อืม ยกต่ำหน่อยนี่ อะไรนะ Cookery Zone หลอดไฟ หลอดไฟอยู่ตรงไหนคะหลอดไฟ เตารีดไฟฟ้า เตารีดไฟฟ้าหลอดไฟ ฮิตาชิ โคมไฟ อันนี้แอร์ smart home โคมไฟอยู่ตรงไหนคะ มองไม่เห็น อ๋อนี่ไงโคมไฟ อยากได้โคมไฟแบบเป็นชุดชุดชุด คนขายอยู่ไหนล่ะ ดูโคมไฟหน่อยค่ะ เหรอ ดูรุ่นไหนดีโคมไฟ อ่านรถไปนี่ก่อน โคมไฟ ไม่เอาใหญ่ละ400 500 300 349 279 บาท คนขายอยู่ที่ไหนคะดูอันนี้นะ
ตัวไหนจ้าคุณผู้หญิง
แล้วมีหลอดไฟให้ด้วยไหม
ตัวนี้มีหลอดไฟข้างในด้วยจ้ะ
ขอดูหน่อยสิคะ มีสีเดียวเหรอคะ
ตัวนี้จะมีสีเดียวนะคะ ขอโทษนะคะ
เหรอ
จะเป็นอย่างนี้
ขอดูหน่อย
ดูหลอดไฟข้างในเหรอคะ
ดูทั้งชุดอ่ะเอาทั้งชุด ให้ทั้งชุดนี่ใช่ไหม
เนี่ยทั้งชุดจะอยู่ในนี้เลยค่ะ
279 บาท
ใช่
อืม อันนี้เขาเรียกหลอดอะไร
LED ค่ะ หลอดแผงค่ะ
อ๋อเอา7 ชุด
เอา7 ชุดนะคะ
หนึ่ง
มันจะมีแบบนี้1 แถม 1ด้วยนะคุณผู้หญิง
อ้าวเหรอเอาไงล่ะ
แต่เป็นของโตชิบ้า ตัวนี้หนูให้ดู
ขอดูหน่อย ราคานี้ป่ะ
ทำนึงนะเดี๋ยวดูหน่อยว่ามันอยู่ไหน เพราะมันจะมี1 แถม 1มาอยู่ ไม่รู้ของหมดหรือยังมันขายดีมากเลย24 วัตต์
เออขอดูหน่อย
14 วัตต์
ดูให้ป้าหน่อย <laughs> ดูให้ยายหน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวดูให้นะคะคุณผู้หญิง
<laughs> นี่แนะนำ
น่าจะเหลือแต่ตัวพวกนี้แน่เลย เหลือแต่ตัวกลมแต่99
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
แล้วก็เป็นตัวเพชร ตัวนี้990 36 วัตต์จะสว่างกว่า
จะเอาราคานั้นอ่ะ
เอาราคานี้ใช่ไหม
จ้ะ ไม่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ <laughs> เออตัวเนี้ย
งั้นเอาเป็นตัวนี้เนาะ 279เบอร์ 4โอเค
ใช้ที่เป็นนั้น
7 ชุดนะคะ
เราถ่ายได้เนาะถ่ายได้เนาะโอเค คนขายก็สวยด้วย <laughs> ป้าทำ YouTube <laughs> ช่องอภิรภา
ช่องมีช่องด้วยใช่ไหม
อภิรภา
อาทิตย์ภา
กดเข้าไปกดไลค์ให้ป้าด้วยนะ
ได้เดี๋ยว
กดไลค์กดแชร์ เข้าไปชมว่าตัวเอนั่นแหละ อภิรภา
ได้
ทำไม่ได้ก็ตัวใหญ่ อภิรภา
อาทิตย์ภาใช่ไหม
อภิรภา อภิรภา APILAPHA
อย่า คุณผู้หญิงมีรถเข็นมาไหม เดี๋ยวหนูให้พี่เขาลองไฟให้นะ ดูอะไรเพิ่มเติมไหมจ๊ะ
น่าจะเอาโคมไฟอย่างเดียว 400 กว่า 200 กว่า ลองไฟก่อน เขาลองไฟ ลองดูก่อน
อะไรใส่ลองไฟ
ลองดูก่อนว่าเป็นยังไง ของน่าใช้ทั้งนั้นเลย แล้วหลอดไฟ 6 7 8 9 เอาอีก2อันไปนะ อีก2อัน อีก2อัน
เอาอีก2 อันใช่ไหมได้พี่
9 9 10 10 อีก3 3 3อัน
สามเนาะโอเค
อุ้ยโทษ โหอันนี้แพงจัง โคมไฟ ปลั๊กนี่ทำไมมันแพงจังเลย
จ๋าคุณผู้หญิง
มันทำไมแพงจังเลยตั้ง598
ตัวนี้มัน3 เมตรแล้วมันกำลังวัดอ๋อ2,500
เดี๋ยวราคาสักครึ่งหนึ่งมีไหม
มันจะมีตัว300 กว่าบาท99 1 แถม 1
300 กว่าบาทได้เหรอ
ใช่399ได้1 แถม 1ได้1ได้2 อัน
แล้วก็เดี๋ยวไปเปลี่ยนปลั๊ก เอามาชุดหนึ่งแล้วกัน
เอาชุดหนึ่งเนาะเอาตัว399หนูบอกใช่ไหมเดี๋ยวหนูไปเอาไว้ก่อนเนาะ
ซื้อ 1แถม1อะนะ
ใช่
ซื้อไปเลยเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนที่ห้องอาจารย์ด้วยนี่ โคมไฟอุปกรณ์ไฟ ซื้อหลอดไฟเผื่อช่างนงด้วย อันนี้ที่ตั้งใจมาแต่กระทะใบเล็กก็ไม่เป็นไร เอาไว้ผัด ไว้ทอด
ผู้หญิงอันนี้นะจ๊ะขอลองไฟนี้ให้คุณผู้หญิงนั่งรอสักครู่ก็ได้จ้ะ
ค่ะ ได้
นั่งรอด้านนั้นได้เด็ด
ได้ค่ะ ซื้อ1แถม1แล้วเราก็ไม่ต้องใช้แล้ว เพราะว่ามันมีอยู่
นั่งดูแอปพลิเคชันตลอดเวลา มันทำให้แบบวันพอมีระบบนี้เข้ามารองรับอ่ะ
ให้เรานั่งรอ ให้นั่งรอแล้วก็รอ
ถ้าเกิดตัวโซล่ามีปัญหาหรืออะไรก็ตามอะจะมีทีมช่างของทางโฮมโปรเนี่ยเขาจะโทรมาแจ้งกับผมว่ามีปัญหาเกิดขึ้นนะมี
อ๋อ อืม
error นะแล้วเดี๋ยวเขาจะส่งทีมช่างเข้ามาช่วยแก้ไขให้ครับ
โฮมโปร
ก็สบายใจอุ่นใจไปเลย
โฮมโปร
อุ่นใจไปเลยนะ
นั่งรอค่ะ
มีคนคอยมอนิเตอร์ช่วยเหลือ
นั่งรอเขาทดลอง
ตลอด 24 ชั่วโมงแบบ real
ไฟ
ครับ
โคมไฟว่า
ใช่ครับ
มันสมบูรณ์แบบไหม
ใช่ครับ ครับ
ไฟมีปัญหาอะไรไหม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้ครับ
น้องก็ยิ้มให้ <laughs> โคมไฟฟ้าบริการจัดส่งและติดตั้งฟรี อ๋อ โฮมโปร โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมดูช่องอภิรพานะคะ วันนี้พาช็อปโฮมโปร กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อภิรพานะคะ อภิรพา วันนี้พาช้อปปิ้งที่โฮมโปรนะคะ ขอบคุณมากค่ะ